นาฬิกา West end Watch ครับ West end Watch ฝาหลัง ใช้หมุนออกครับ โดยใช้ ตัวเปิดแปดเหลี่ยมครับ แล้วการถอดเม็ดมะยมนะครับ ไขน็อตตรงนี้นะครับสามรอบพอนะครับ หนึ่งสองสามครับแล้วค่อยๆดึงเม็ดมะยมออกครับ เมื่อนำเครื่องออกมาครับ ทำการถอดเช็คครับ การถอดเข็มนะครับใช้ตัวจับเข็มนะครับถอดตัดออกไปทั้งสามเข็มเลยครับ ยกออกมาครับ ด้านหน้าปัดนะครับจะมีน็อตล็อกตรงนี้นะครับ ด้านละหนึ่งตัวนะครับ ถอดน็อตออกครับ แล้วทำการถอด น็อตทุกตัวออกครับ ปล่อยลานซะก่อนครับ หมุนลานดูนะครับตัวไหนกลับไปล็อกลานนะครับ จับเอาไว้ครับย้ายกลับไปล็อกลาน แล้วคลายลานออกให้หมดครับ เมื่อคลายลานออกแล้วก็ทำการถอดน็อตครับ เมื่อทำการถอดน็อตออกแล้ว ค่อยๆงัด แผ่น งัดตัวจับออกนะครับ งัดเบาๆครับ นำจับปลอกออกมาก่อนครับ จับปลอกลงจับปลอกมาใส่ภาชนะครับ เตรียมเช็คล้างครับ ยกแผ่นทับ แผ่นจานบนกระปุกลานครับ ทับกระปุกลาน ทับตัวจับ ชักตัวจักรครับ แล้วในตำแหน่งนี้นะครับ ถ่ายรูปไว้ครับเดี๋ยวจำไม่ได้นะครับว่าใส่ตัวจักรอยู่ตรงไหนบ้างครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนำตัวจักรออกมาครับ เช็ค ตัวจักรครับและทำการล้างตัวจักร กระปุก กระปุกลานนะครับ เปิดฝาลานออกมานะครับ โดยการกด ตรงเม็ดนี้นะครับ ให้ฝาลานเพเยอมาครับ นะครับ กดฝาลานเพเยอมาแล้ว ค่อยๆจับลานออกนะครับ จับฝาลานออก ระวังลานด้านในนะครับกระเด็นนะครับ ต้องจับให้ดีๆนะครับ ล้างด้วยน้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันเบนซินขาวครับ การขัดล้างตัวจักรให้สะอาดทุกตัวครับ ขัดล้างตัวจักรครับ ขัดไปหมุนไปนะครับ แล้วกลับด้านครับพลิกด้านครับ ล้างทั้งสองด้านนะครับล้างไปหมุนไปครับ ล้างตัวจักรทุกตัว และล้างแผ่นบังคับ ครับตัวจักรล้างให้ทุกแผ่นนะครับ ล้างแผงล้างแท่นเครื่องให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แล้วหยอดน้ำมันนะครับตามรูสปริงต่างๆนะครับ เมื่อทำการล้างเครื่อง และตรวจตัวจักรที่เสียทุกตัวแล้ว ก็หยอดน้ำมัน แล้วมา ประกอบ ตัวจักรกันครับ การประกอบตัวจักรนะครับ กระปุกลานที่เราถอดออกมานะครับ ปิดฝาเริ่มไปก่อนครับ ปิดฝากระปุกลานลงไปครับ กดให้สนิททุกด้านนะครับ กดให้ลงสนิททุกด้านนะครับ แล้ว ใส่จักรเหล็กลงไปก่อนครับ จักรเหล็กตัวนี้นะครับ เอาด้านสั้นลงนะครับจักรเหล็กเอาด้านสั้นลง วางตำแหน่งนี้ครับสอดลงไปใต้ สะพานจักร สะพานจักรนอนนะครับสอดลงไปด้านใต้นะครับ แล้ววางกระปุกลานเข้าไปครับ และตามด้วยจักรตัวที่สองนะครับ จักรตัวที่สองตัวนี้ครับเอาด้านยาวนะครับลงครับ ด้านแกนยาวลงครับลงตำแหน่งนี้ครับ แล้ววางตามด้วยจักรวินาทีนะครับ จักรวินาทีด้านแกนยาวใส่เข้าไปตรงกลางนี้ครับ แล้วจัดตัวจักรให้เข้าที่ทุกตัวนะครับให้ลงรูนะครับ เมื่อตัวจักรลงรูทุกตัวนะครับ ลงรูด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็มาจัดให้ตัวจักรลงรูด้านบนนี้นะครับนี่ ที่เราวางแผ่นทับลงไปเนี่ยครับ วางลงไปเบาๆก่อนนะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับกดเอาไว้นะครับกดตัวแผ่นนี้ไว้นะครับ ใช้นิ้วชี้กดแผ่นนี้ไว้เบาๆครับ แล้วค่อยๆเขี่ยตัวจักรนะครับ ทุกตัวให้ลงตำแหน่งนะครับ เขี่ยตัวจักรให้ตรงนะครับ เมื่อตัวจักรตรงนะครับจะลงตำแหน่งเองนะครับ เขี่ยตัวจักรให้ตรงเมื่อจัดตัวจักร ตรงหมดทุกตัวแล้ว ลองขยับตัวจักรดูนะครับ หรือจะขยับตัวเฟืองกระปุกลานก็ได้ครับ ขยับไปเรื่อยๆครับจะเห็นว่าตัวจักรทุกตัวหมุนตามกันไปทุกตัวนะครับ ก็แสดงว่าเข้าตำแหน่งทุกตัวนะครับ ก็วางด้วยแผ่นทับกระปุกลานลงไปครับ แล้วขันน็อตครับ แล้ววางจานบนกระปุกครับ วางให้ลงตำแหน่ง วางให้ลงตำแหน่งนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับวางให้เข้าเหลี่ยมนะครับ เมื่อวางเข้าเหลี่ยมแล้วครับ ข้อขันน็อตครับ ขันน็อตจานบนกระปุกไว้ครับ เมื่อประกอบตัวจักร ลงไปเรียบร้อยนะครับ ลองหมุนลานดูนะครับตัวจักรวิ่งทุกตัว จักรวิ่งทุกตัวนะครับตัวจักรวิ่งทุกตัวก็แสดงว่าใช้ได้แล้วครับ วางจักรคอม้าลงไปเลยครับตอนนี้ จักรคอม้านะครับเอาด้านสั้นด้านแกนยาวนะครับลงนะครับ วางให้ลงตำแหน่งนี้นะครับ จากคอม้า ให้ให้วางด้านยาวแกนยาวลงครับ วางลงตำแหน่งนี้ครับ ให้ลงทับทิมสีแดงๆนี่นะครับ ให้ลงทับทิมสีแดงๆ ให้แกนลงรูทับทิมก่อนนะครับ แล้วค่อยบังคับด้วยแผ่นซับจากคอม้าครับ ถ้าทับทิมยังไม่ลงร่องด้านล่าง ถ้าวางทับตัวจักรลงไปแล้ว มันจะใส่ยากนะครับ เมื่อวางทับทิม วางคอม้าลง แล้ววางด้วยแผ่นซับคอม้าแล้วจัดตัวจักรให้เข้านะครับ จัดตัวจักรคอม้านะครับ ให้เข้าตำแหน่งล่างบนครับ เมื่อเคลียร์ แล้วรู้สึกว่าเข้าตำแหน่งล่างบนเรียบร้อยนะครับ ก็ขันน็อตนะครับ แล้วลองขันลาน หมุนลานเข้าไปสักรอบสองรอบครับ ลองเคลียร์ตัวจักรดูนะครับ เมื่อตัวจักรคอม้านะครับ เคลียร์แล้วดีดเองนะครับดีดขวาเอง ซ้ายเองนะครับ ก็แสดงว่าเข้าตำแหน่งเรียบร้อยครับ ขันน็อตให้เรียบร้อยครับ แล้ววางตัวจักร จักรกอกลงไปนะครับ วางจักรกอกให้เข้าง่ามคอม้าตรงนี้นะครับ จะมองเห็นง่ามนะครับนี่ง่ามคอม้าครับ ตัวจักรกอกตัวนี้ จะมีทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหัวนี้นะครับ ทับทิมสีแดงๆเม็ดแดงๆนั่นนะครับ แล้วคว่ำลงไปนะครับ แล้วค่อยๆสอด ทับทิมสีแดงนะครับ ให้เข้ากับง่ามคอม้านะครับ โดยการคาดคะเนเอานะครับ ถ้าหากสอดเข้าง่ามคอม้า เรียบร้อยนะครับ ตัวจักรกอกตัวนี้ก็จะหมุนทำงานเองได้ครับ ยังไม่เข้าตำแหน่งนะครับ ยังไม่เข้าถอดเอามาใส่ใหม่ครับ สังเกตง่ามคอม้าให้ดีนะครับ สอดให้เข้าง่ามครับ ถ้าไม่เข้านะครับ ตัวจักรจะไม่ดีดจะไม่ทำงานเองครับ นี่จะเข้ายากสักนิดนะครับ นี่นะครับมองรูไม่เห็นครับ บางตัวก็สอดเข้าง่ายครับ บางตัวก็สอดเข้ายาก วางจักรกอก ให้จานทับทิมเข้าง่ามคอม้าครับ ถ้าเข้าง่ามคอม้าได้แล้วเนี่ยครับ ตัวจักรจะทำงานได้เองนะครับเนี่ย จะหมุน จะหมุนได้เองโดย การ ดีดของคอม้าครับ คอม้าจะได้แรงจากตัวจักร มาดีดจักรกอกตัวนี้ครับ เมื่อใส่จักรกอกเข้าไปได้ที่แล้วนะครับ ลองไขลานเข้าไปนะครับ ไขลานเข้าไป สักหลายรอบรอบนะครับสักสิบรอบนะครับ แล้วดูตัวจักรนะครับ ตัวจักรต้องเดินวิวดีอย่างนี้นะครับ ถ้าเดินดีหมดแล้วคลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้านะครับจะมีเครื่อง รุ่นใหม่ๆมาสอนให้ท่านได้เรียนรู้กันต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ